ยิ้มกว้างเลยค่ะ ทุกคนดีใจมาก ๆ ที่ยอดขายข้าวพุ่งกระฉูด ส่งผลให้เกษตรกรขายข้าวได้ในราคาดี มีกำไร บางคนถึงกับบอกว่าผมขายข้าวหมดแล้ว พูดไปก็ยิ้มไปอย่างมีความสุข โดยเชื่อว่าเป็นอานิสงส์ที่กระทรวงพาณิชย์เดินสายเปิดดีลการค้ากับประเทศมหาอำนาจ ล่าสุดผู้บรรยากาศตามลานรับซื้อข้าวเปลือกในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิ
ชื่นใจกันทั้งประเทศ
โดยเฉพาะบริเวณริมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิแก้งคร้อตรงข้ามทางแยกเข้าบ้านนาเสียว ตำบลนาเสียวเป็นไปอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน เกษตรกรชาวนาต่างทยอยนำข้าวเปลือกเกี่ยวสด ทั้งข้าวเหนียวกอขอหก และข้าวหอมมะลิ ขึ้นรถกระบะและรถบรรทุกมาเข้าคิวขายอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือสีหน้าของชาวนาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหวัง เนื่องจากดีกว่าหลายปีที่ผ่านมา โดยราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิเกี่ยวสดอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ หรือตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ข้าวหอมมะลิใหม่ตากแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ หรือตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ แปด บาท หรือตันละ แปดพัน บาท ข้าวเปลือกเหนียวใหม่ตากแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อกิโลกรัมละ สิบบาทห้าสิบสตางค์ หรือตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท โดยนายประกอบนาคสมบูรณ์อายุ หกสิบสาม ปีชาวบ้านนาเสียว นายประมวลผาชัยภูมิ อายุ ห้าสิบหก ปีชาวบ้านช่อระกา
ชาวนาเฮลั่น
ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่นำข้าวมาขายเปิดเผยว่า
ราคาข้าวพุ่งกระฉูด
ราคาข้าวเปลือกปีนี้สูงกว่าช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งปกติขายข้าวนาปีเกี่ยวสดจะได้เพียง เก้าถึงสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น ชาวนาส่วนใหญ่มองว่าปัจจัยหลักน่าจะมาจากการที่รัฐบาลไทย ตกลงขายข้าวล็อตใหญ่ให้ประเทศจีนกว่า ห้าแสน ตัน และอีกหลายประเทศ ประกอบกับการตัดสินใจปิดชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยสกัดกั้น การลักลอบนำข้าวเปลือกคุณภาพต่ำราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสวมสิทธิ์เป็นข้าวไทย และตัดช่องทางพ่อค้าคนกลาง ทำให้กลไกตลาดและราคาข้าวในประเทศเป็นไปตามกลไกที่แท้จริง
ปิดยาวไปเลยด่านเขมร
มะลิใหม่สิบสามห้าสิบ
ครับสดนะ
สดเขาเออสดสดสิบสามบาทห้าสิบ
ครับ
ถ้าตากแห้งสิบสี่บาทห้าสิบ
ครับต่างกันหนึ่งแค่นี้
เออ ถ้าพูดถึงพูดถึงเกษตรกรแบบว่าจะเอาแบบไหนมาขายดิน
เอาอย่างนี้ก็ต้องข้าวสดดีกว่า
สดแล้วดีแล้วถ้าถ้า
เออ
ถ้า
เพราะว่าอะไรอ่ะมันมันห่างต้องบาทหนึ่งมันห่างกันเพราะอะไร
ถ้าเราไม่เสียดายราคา
เพราะว่าว่าไงครับท่าน
มันเพราะอะไรมันทำไมทำไมไม่เอาสิบสี่บาทห้าสิบทำไมเอาสิบสามบาทห้าสิบ
เพราะว่าน้ำหนักจะดีกว่ากัน
อันนี้เราเกี่ยวจากรถลอกไปขายเลยนะ
ใช่เหรอ เอออืม
อันนี้ก็ต้องไปตาก
แล้วปีนี้คิดว่าเกษตรกรพอใจไหมราคาข้าวนะครับ
ก็พอใช้ได้ ถ้าใครเอาไว้ได้ก็น่าจะถึงตันละสองหมื่น
ถ้าต่อไปอาจจะถึงสองหมื่นใช่ไหม
ยี่สิบบาท โอ้โห
เออคิดว่าเพราะอะไรเป็นปัญหาที่ว่าที่ผ่านมา
ยาวไป ยาวไป
อ๋อตอนนี้ขายข้าวหมดแล้ว
มันถูก